เอานี่เด้อพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้เด้อจ้า แล้วราดด้วยน้ำซอสลงไปกินกับข้าวสวยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะจ๊ะว่าจะแซ่บหรือไม่แซ่บ โอเคค่ะ
Wow.
อ้าว ได้แล้วท่านผู้ชม
Ooh.
มากินกันนะคะ นี่ก็คืออะไรคะ What is this?
This
Asparagus
asparagus with shrimps.
นะคะ ผัดอย่างดี อ่ะ
Fresh from the field.
เทสเลยค่ะ ความแซ่บความนัวไม่เคยปราณีใคร หวานบอ
Mm. Mm, very nice.
ไม่ได้ไหนติพี่น้องเบิ่งจ้ะ Taste the flower สิ
Mm.
นี่พี่น้องจ้ะนางงามนะคะแซ่บบ่คะ
Oh,
หวานเนาะ
very nice. หวาน
หวานมากๆเลยนี่ท่านผู้ชมดู
อร่อย
อร่อยมากๆเลยนะคะ
อร่อย
นี่ค่ะผัดกับกุ้งกินกับกุ้งนะคะท่านผู้ชมมาเด้อจ้ะเนี่ยนางงามกินแต่ต้นที่มันอะไรนะ You don't eat so much flower and you eat only on the ข้าวไม่กินเลยนะคะอันนี้ flower นะคะท่านผู้ชมแซ่บบ่
Mm.
แซ่บให้พี่น้องนี่จะเบิ่งจ้ะตอนเหนือมัน
Very nice.
ตอนเหนือมันตอนผักนั่นมันตอนใหญ่มากเลยนะเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมขันไม่สันใส่ก็เอามือจับเลยกินข้าวด้วยนะคะจะได้ตัวไวๆนะคะ <laughs> นางงามเขาจะฝรั่งเขาก็จะไม่ชอบใช้มือกันเนาะนี่ดอกมันพี่น้องจะเบิ่งเลี้ยวเบิ่งดอก
Mm.
นี่เป็นดอกมันจ้ะ
อร่อย
อร่อยจะอยู่คุ้มค่าบ่ไปเก็บนั่นนะ
Very good.
Very good เตียเออ very good กับ good น้ำแต่ขานะพี่น้องนี่แหละจะไปเก็บแล้วยังเหลืออยู่ในอันนั้นนะเนี่ย Taste the flower เนี่ย
The best.
The flower อร่อยมากเลยนะมันจะหวานมากเลยนะท่านผู้ชม
Mm.
เนาะมันหวานแห้งเนาะ so sweet เนาะ
Very nice. Delicious.
โอ้ delicious นะคะผัดเองกินเองก็ delicious เองสิคะคุณขาเนี่ย eat one eat the whole asparagus เลยอ่ะ take by hand นะ whole asparagus เลย same same eat Thai asparagus นะเนี่ยเอออย่างนั้นแหละ eat เลย
Mm.
เอา
Mmm.
แซ่บบ่
แซ่บ
ยาวจนว่าพี่น้องยาวจนว่าตั้ง50เซนพุ่นเด้อค่อยว่า
อร่อย
หยาบบ่ is tough ไหม
No, not tough.
ไม่ tough ไม่หยาบนะคะ ไม่หยาบนะท่านผู้ชม เอา big one one big one last one and then we go นี่ครับ big one last one นะคะโอ้ดอกใหญ่แห้งพี่น้องจะเบิ่งจากเอ้ยเอากินเลยค่ะกินแล้วเราจะไปกันเลยนะคะ เนี่ยโอ้ยดูดน้ำมันก็หวานตัว
Mm.
หวานบ่หวานเนาะ
Wow.
ใส่ผงชูรสหลายมันก็หวานสั่นละเนี่ยพี่น้อง
So good.
แซ่บเลยเนาะแซ่บบ่เธอแซ่บบ่
แซ่บมากๆ
I think it's the white one is not taste like this นะ The white one taste different เนาะสีขาวมันคนละอย่างกัน สีขาวมันคืออีขมุกนี่พี่น้อง The white one is like a Thai
It's more fine.
Thai I pineapple I art apple เหมือน potato เลยอะสีขาวนะ the white one นะเอาล่ะ เอาแค่นี้ให้นางงามกินให้เสร็จแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บจ้าจ้าจุ๊บจัวบ๊ายบายเอากินไปเลยค่ะ ยังเหลืออยู่ในเหลือในกระทะให้ฉันกินนะ ให้ฉันกินบ้างอ่ะ